ครับสวนบางทองของเรา มีต้นไม้ ที่ให้ร่มเงา ให้ความเย็นสบายแก่เรา ยกเว้นในช่วงเดือนเมษายน ถึงเดือนพฤษภาคมปีนี้คือปี 2567 ก็สอดคล้องกับคำโคลงโลกนิต ที่เราเคยเรียนกันมานะครับ คำโคลงโลกคณิต ตอนหนึ่งว่าเย็นเงาพฤกษ์ มิ่งไม้สุขสบาย เย็นญาติทุกสำราย กว่าไม้ เย็นครูยิ่งพันฉายกษัตริย์ยิ่ง ครูนา เย็นร่มพระเจ้าให้ ร่มฟ้าดินบน และก็สอดคล้องกับคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา ที่สอนให้ คนเราระลึกถึงคุณงามความดีของต้นไม้ ซึ่งเป็นมิตรที่ให้ร่มเงาแก่เราเสมอมา อย่างเช่นความตอนหนึ่งใน คำสอนทางพุทธศาสนาบอกว่าเมื่อนั่งและนอนที่ร่มเงาของต้นไม้ใด ก็ไม่ควรหักรานกิ่งของต้นไม้นั้น เพราะ คนหักรานกิ่งไม้นั้นจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ประทุษร้ายมิตร ครับวันนี้นำเสนอเรื่อง ร่มเงาเย็นสบายของต้นไม้ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ